สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน พามาเบิงชิวาว่า เบิงเพิ่นนอนเบิงนอนเด้อพี่น้อง ฮ้อนบ่ได้เด้อนี่ฮ้องเงี้ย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 งเลย หนูร้อนไม่ได้ ต้องพรมน้ำไป <laughs> ว้ายว้ายตกใจน้ำ <laughs> ตกใจ ตกใจน้ำมันหงายท้องอะปิ้นขึ้นมาใหม่น่ะ น้ำก็ฮ้อนฮ้อน ตะกี้อยู่ในฝ่ามือแล้วพี่น้อง พี่น้องเบิ่งฝ่ามือเด้อ ตะกี้หมาอั่นหมาน้อยชิวาวาเนี่ยสามตัวเนี่ย อยู่ในฝ่ามือเด้ ออกมาซ้ำ อยู่ในอุ้งมืออะอยู่ในอุ้งมือ แต่ว่า เบิ่งเด้อตอนนี้ <laughs> บ่ได้อยู่ในอุ้งมือแล้ว เบิ่งล้นอุ้งมือแล้ว เกิดวันที่สอง วันที่สองเมษา พอท่านได้พอเดือนเนี่ยเนาะวันที่สองเมษา สิพอเดือนจั่งใดมื้อนี้วันที่ยี่สิบกว่า วันที่ยี่สิบสามอืม ได้ยี่สิบเอ็ดมื้อพี่น้อง สามอาทิตย์ สามอาทิตย์เบิ่งเด้อ สามอาทิตย์ บ่อยู่ในอุ้งมือแล้ว ตอนออกมาน่ะอยู่ในอุ้งมือเดี๋ยวนี้ล้นอุ้งมือแล้วดูดู <laughs> ดูหน้าหนู ลืมตาแล้วค่ะ หนูมืนตาแล้ว หนูต้องอาบน้ำทั้งวัน เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ยบ่มีคนจับกล้องให้ ปุ่นล้นมือค่ะล้นมือ ปุ่น กำลังสิหัดย่าง ยังบ่ทันได้หัดย่างเด้นี่ สามอาทิตย์พอดี ไปย่างโชว์แหน่ย่างโชว์ โชว์หน่อย บ้านเขา ตุ่มเตี่ยมตุ่มเตี่ยมอีกตัวหนึ่งเด้ อีกตัวหนึ่งลี่ ลี่อยู่ในนี่ ตัวนี้น้อยกว่าหมู่น่ะน่ะหัดย่างตุ่มเตี่ยมตุ่มเตี่ยมแล้วนะกำลังหัดย่าง ตัวนี้น้อยกว่าหมู่ จ๊ะเอ จ๊ะเอ อ่ะไปไป เดี๋ยวพรมน้ำให้ ต้องอยู่กับน้ำอย่างสี่เด้น้ำก็ฮ้อนในโอ่งนี่ ล้างมือได้เอาน้ำอาบให้เอานี่นี่เอาน้ำพรมพรมพรมให้เอา ห้องเงี้ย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 งอยู่นี่นะ เอ๊ะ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 ขี้ฮ้อน หนูขี้ร้อนหนูขี้ร้อน ไม่ใช่หนูขี้ร้อนหมาขี้ร้อน เอาหวีผมหน่อยหวีผมหน่อย ทาเยลหน่อย ปูนหนูทาเยลโอ้หมาทาเยล รอลาย เดี๋ยวทาแป้งทาเยลให้ รอแล้วเสยผมละ ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมกดกำลังหัดย่าง คุณแม่เพิ่นด้วย ติดเดียว เดี๋ยวหมาเดี๋ยวแมวพี่น้อง หมู่บ้านแมวออกลูก ไปลักออกอยู่ผู้เดียว ตุ้มเตี้ยม ตุ้มเตี้ยม ไหนถ่ายรูปสิ นี่ หันหน้าดีๆ อุ้ย หันหน้าดีๆ ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย ผ้าเขาก็ว่าแม่นผ้าธรรมดาเด้ผ้าแดง นี่ อ่ะยิ้มหน่อย หนึ่ง สอง สาม แชะเบิ่งสายตาดูสายตา โอ้ย โบ้ยหวีผมแม่ อ้าว นักตี นักเจ้าของตี ย่างดีๆ ย่างดีๆ ย่างโชว์ดีๆ โชว์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เดี๋ยวเอาน้ำพรมให้ก่อน ต้องเฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อ อันที่แรกออกมาหกโตแม่นบ่ ถ่ายไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง บัดนี้เฮาก็บ่ฮู้เลี้ยง บ่ฮู้เลี้ยงแล้วบัดนี้ อั่น โตก็น้อยๆ ออกมาก็บ่สมบูรณ์ ก็เลยเหลืออยู่แค่สามตัว เหลืออยู่สามตัวจ่อย อะไรตึบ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  โอ้ย โทรศัพท์ก็ถ่ายบ่ได้เด้นี่ ยามเว้นฮ้อน โทรศัพท์ก็ฮ้อน เพราะโทรศัพท์ ไปสามตัว ไปสามตัว เหลือสามตัวพี่น้อง นี่ล่ะ สวยๆรอๆนี่ล่ะ ผู้สาวสอง ผู้บ่าวหนึ่ง ห้ามเป็นหวัดนะจ๊ะ หนูว่าเป็นหวัดดอกยาย หนูฮ้อน หนูฮ้อน ไปค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีหน่อย พูดนะ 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 หอมกัน อืม เอา เอา ดูแลกัน เอา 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 <laughs>